สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรทะเลบางนานะครับเป็นร้านบุฟเฟ่ทะเลเผาอาหารไทยซีฟู้ดมีอาหารญี่ปุ่นด้วย วัตถุดิบของสดเยอะมากครับ ร้านจะอยู่ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบ ใกล้ บี ที เอส อุดมสุขทางออกที่ สี่ เลี้ยวเข้ามาร้าน ซี เจ โชจุ่งลูกหมากนะครับร้านจะอยู่ใกล้ๆกันเลย จอดรถบริเวณนี้ได้เลยครับบุฟเฟ่มีราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า และ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า refill เครื่องดื่ม สี่สิบเก้า บาท กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับเข้ามาก็จะเจอตู้กุ้งก่อนเลยครับในนี้เป็นกุ้งสดกุ้งเป็นไม่ต้องเดินไปตักเลยนะครับเราสามารถนั่งที่โต๊ะแล้วก็ตักมาน็อกแล้วก็ลงเตาได้เลยครับสะดวกมากๆ
เราน็อกในน้ำแข็งครับ
หรือถ้าใครไม่อยากน็อกเองเขาก็จะมีกุ้งที่น็อกแล้วตรงนี้นะครับแต่รับรองว่าสดทุกตัวกุ้งเขาจะลงใหม่ทุกวันนะครับกุ้งก็จะมีทั้งกุ้งก้ามกรามและกุ้งขาวตัวใหญ่เลยนะแล้วก็จะมีหอยเชลล์มีปูดาวปูหินปูม้าแล้วก็ปูทะเลครับตรงนี้เป็นปลาหมึกครับมีหมึกกระดองลอกหนังหมึกกล้วยหมึกสายมีหอยหมากหอยแครงหอยแมลงภู่แซลมอนหั่นเป็นชิ้นสเต็กเลยนะครับแล้วก็มีแมงดาทะเลหอยนางรมและหอยหลอดหอยหลอดที่นี่ตัวใหญ่มากๆครับถัดมาจะเป็นพวกผักย่างเสียบไม้นะครับแล้วก็มีหมึกย่างหยิบได้ตักได้ไม่อั้นเลยครับตรงนี้ถัดมาจะมีพวกของดองนะครับมีแซลมอนดองกุ้งดองหอยเชลล์ดองหมึกดองอันนี้เป็นหนวดหมึกนะครับมีกุ้งสดปลาสดตัวนี้คือปลาไข่นะครับข้างในมีไข่แน่นทุกตัวจริงๆแล้วก็หมูเนื้อจะอยู่ในตู้นี้หยิบได้เลยครับมีทั้งสามชั้นสันคอเบคอนส่วนเนื้อก็จะมีเนื้อสไลด์นะครับมีริบอายใบพายบาร์บีคิวก็มีนะครับหมักเสียบไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงก็หยิบเอาไปย่างได้เลยเมนูของกินเล่นก็หลากหลายครับหม้อนี้เป็นทะเลถังนะครับมีทั้งปูกุ้งหมึกผัดกับซอสน้ำพริกเผาเข้มข้นนะครับถาดนี้เป็นหอยแมลงภู่ผัดพริกสดครับน่ากินมากแล้วก็จะมีผัดผักนะครับมีกระเพาะปลาด้วยหอมมากอันนี้น่ากินสุดๆครับในตู้นี้คือติ่มซำนะครับมีทั้งซาลาเปาฮะเก๋าขนมจีบแล้วก็ในนี้จะมีห่อหมกในกระทงเล็กๆน่ารักน่ารักข้างๆกันคือไข่ตุ๋นนะครับยังไม่หมดครับขนมจีนแกงเขียวหวานก็มีโอ้โหอันนี้ครับเป็นแกงเขียวหวานไก่ด้วยนะเข้มข้นน่ากินมากยังไม่หมดครับตรงนี้มีเมนูของทอดกินเล่นมากมายซาลาเปาทอดครับกุ้งเทมปุระไข่หมึกปีกไก่ทอดลาบทอดอาหารพร้อมทานก็จะมียำแมงกระพรุนสปาเกตตี้ขี้เมาครับกุ้งอบวุ้นเส้นข้าวผัดยังไม่หมดครับมีไก่อบด้วยแล้วก็ส้มตำอีกครับน้ำแข็งน้ำดื่มตรงนี้บริการตัวเองได้เลยนี่คือราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับคุณสามารถกินเมนูทั้งหมดนี้ได้แบบไม่อั้นเลย
อืม หอมหัว
ส่วน เจ็ดเก้าเก้า มีเพิ่มอะไรมาบ้างก็ตามนี้เลยครับมีอาหารอีกหลายเมนูนะครับก็จะมีกระพงทอดน้ำปลากระพงสามรสกระพงนึ่งมะนาวกระพงนึ่งซีอิ๊วหอยนางรมสดข้าวผัดสับปะรดผักบุ้งไฟแดงสปาเกตตี้หมึกดำก็มีนะครับมีซูชิซาซิมิแบบพรีเมียมเลยโอ้โห ดูแค่ซูชิเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ เหมือนยกร้านอาหารญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลย มีซูชิอูนิด้วย แซลมอน ทูน่า โอตาเตะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เพิ่มมาแค่ สามร้อย เองนะ แต่ได้เมนูพรีเมียมขนาดนี้ มีเชฟปั้นสดๆกันอยู่ในห้องนี้นะครับ อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับ มีสเต็กเนื้อด้วยนะครับ หมึกผัดไข่เค็ม โอ้โห แค่พูดชื่อก็เหนื่อยแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมาก ลูกค้ามีทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากเลยนะครับ ไม่ถึงพันแต่ได้กินขนาดนี้ แล้วก็ของสดจริงครับ ชอบที่สุดเลยก็คือตู้คีบกุ้งนี่แหละครับ ของหวานก็ไม่ธรรมดานะครับ เขามีนี่เลยข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ต่างชาติชอบมาก แล้วก็มีมาการองด้วยครับ แล้วก็มีสละลอยแก้ว ลูกตาลลอยแก้ว ลอดช่อง เฉาก๊วยหวานชื่นใจ ใครสายบุฟเฟ่โดยเฉพาะคนที่ชอบอาหารทะเล ลองมาที่นี่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ร้านโคตรทะเล เปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนเช่นกันนะครับ พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์ วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ